ไฮไลท์ชุดสรุปเลขวิ่งบนในงวดที่แล้วในช่วงท้ายคลิป แอดมินให้เลขวิ่งบนตัวเดียวเป็นเลขเก้า ผลรางวัลออกสามศูนย์เก้า ผ่านค่าเข้าเลขวิ่งบนที่เลขเก้าค่ะ ส่วนคู่โต๊ดบน แอดมินให้เลขศูนย์เก้า ผ่านค่าเข้าสองตัวบนที่เลขศูนย์เก้าค่ะ เรามาตามดูชุดสรุปเลขวิ่งบนกันต่อในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้กันนะคะ ว่าจะได้เลขวิ่งบนตัวเดียวเป็นเลขอะไรในงวดนี้ ก่อนอื่นเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ ถ้าภาพจากหวยซองภาพไหนตัวเลขมันเล็กเกินไปมองเห็นเลขไม่ชัด ให้เพื่อนๆใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากขยายภาพดูเอานะคะ ภาพแรกนี้จะเป็นหวยซองเพชรแท้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ห้าและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขห้าและเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองลาภผลพูนทวี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สาม สี่ และหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม สี่ และเลขหก จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองประกายแสง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข เจ็ดและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเจ็ดและเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสิงห์นคร ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่ง ห้า และแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง ห้า และเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองสามเกลอ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่ง แปดและศูนย์ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง แปดและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหนุ่มอุบล ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่ง สี่และแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง สี่และเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์จินดา ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ห้าและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขห้าและเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพยัพ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สามศูนย์และห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสามศูนย์และเลขห้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองคิดถึง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่งและห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งและเลขห้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองที่หนึ่ง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หกและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหกและเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นเหนือ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สี่ หกและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ หกและเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์ทอง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สี่ หก และแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ หกและเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักสิบบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่ง แปด และศูนย์ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง แปดและเลขศูนย์ จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองโหนพลอยแก้ว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่งและสาม เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งและเลขสาม จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองประตูบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ศูนย์และแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์และเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดวงดาว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข เจ็ดและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเจ็ดและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองบนตัวเดียว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สอง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลข สอง จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจยนิวัตร ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ห้าและสอง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขห้าและเลขสอง จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเต็งหน่วย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สองและหก เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสองและเลขหก จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขเด็ด ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สี่ เจ็ดและสอง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ เจ็ดและเลขสอง จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นบนสามตัว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ศูนย์ สองและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์ สองและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเด่นบนสองตัว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ศูนย์และสอง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์และเลขสอง จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักหน่วยบนสองตัว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ศูนย์และแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขศูนย์และเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองอาจารย์ทีพี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สาม ห้าและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสาม ห้าและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขมาบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข แปด เก้าและห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขแปด เก้าและเลขห้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองดาวมงคล ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่ง หกและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง หกและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขสำราญ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หก เจ็ดและหนึ่ง เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหก เจ็ดและเลขหนึ่ง จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเหนือใต้ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข ห้า หกและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขห้า หกและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองปักหลักร้อย ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สี่ หกและเจ็ด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ หกและเลขเจ็ด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองวางเลขบน ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่ง สามและแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่ง สามและเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองน้ำเต้าทอง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่งและห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งและเลขห้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซอง วี ไอ พี ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่งและห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งและเลขห้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองเลขดึง ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข หนึ่งและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขหนึ่งและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองหลักหน่วยบนสามตัว ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สี่ เจ็ดและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ เจ็ดและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ภาพต่อมาจะเป็นหวยซองพลังใหม่ ดูสถิติย้อนหลังได้ตามนี้เลยนะคะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ จะให้เลขเด่นบนเป็นเลข สี่ เจ็ดและเก้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ เจ็ดและเลขเก้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม ทีนี้ทางแอดมินจะสรุปเลขเด่นสุดสามตัวบนงวดนี้ โดยจะแบ่งออกเป็นสี่แนวทางดังนี้ แนวทางที่หนึ่ง จะใช้หวยซองเด่นเหนือซองลาภผลพูนทวีและซองพลังใหม่ นำเลขมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้งสามซองจะชนกันที่ เลขแปด ผลรางวัลออกสามศูนย์เก้า งวดนี้หลุดเข้าไม่ผ่าน สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ ทั้งสามซองจะชนกันที่ เลขสี่ เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขสี่ จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม แนวทางที่สอง จะใช้หวยซอง วี อี พี และซองอาจารย์ พี พี นำเลขจากสองซองจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะได้เลขไม่ชนกัน ทางแอดมินจึงนำเลขมาจับคู่กัน จะได้เลขศูนย์เก้า ผลรางวัลออกสามศูนย์เก้า ผ่านค่าเข้าสองตัวบนที่เลขศูนย์เก้าค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลขห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขห้า จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม แนวทางที่สาม จะใช้หวยซองที่หนึ่งและซองพายัพ นำเลขทั้งสองซองมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะได้เลขไม่ชนกัน ทางแอดมินจึงนำเลขมาจับคู่กัน จะได้เลขเก้าสามและศูนย์ สาม ผลรางวัลออกสามศูนย์เก้า ผ่านค่าเข้าคู่เด่นบนที่เลขเก้าสามและศูนย์สามค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะได้เลขไม่ชนกัน แอดมินจึงนำเลขมาจับเป็นคู่โต๊ดบนแทนจะได้เลข หกสาม หกศูนย์ หกห้า แปดสาม แปดศูนย์ แปดห้า เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าคู่โต๊ดบนทั้งหกชุดนี้ จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม แนวทางที่สี่ จะใช้หวยซองที่หนึ่งและซองหนุ่มอุบล นำเลขมาจับชนกันเพื่อหาเลขเด่นสุดในงวดนั้นๆในงวดที่แล้วทั้งสองซองจะชนกันที่ เลขเก้า ผลรางวัลออกสามศูนย์เก้า ผ่านค่าเข้าเลขเด่นบนที่เลขเก้า สำหรับในงวดนี้งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะถึงนี้ ทั้งสองซองจะชนกันที่ เลขแปด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเลขแปด จะมาให้เห็นในสามตัวบนงวดนี้ไหม สรุปเลขวิ่งบนจากในคลิปวิดีโอนี้ จะได้เลข ห้าและแปดเป็นเลขเด่นสุด ฟันธงเลขวิ่งบนตัวเดียว เป็นเลขห้า คู่โต๊ดบน สามห้า สี่ห้า แปดห้า เก้าห้า ชุดสามตัวบนสวยๆ ห้าแปดสี่ ห้าเก้าสาม โดยทางแอดมินจะเน้นเลขห้าไปที่หลักร้อยนะคะ งวดนี้เป็นหวยสัญจรเพื่อนๆระวังเลขเบิ้ลเลขหามกันเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ